การเป็นนักธุรกิจ Amway หมายความว่า คุณต้องสร้างธุรกิจตามความชอบและไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของคุณ ดังนั้นบนโซเชียลมีเดียคุณควรใช้บัญชีส่วนตัว หรือบัญชีธุรกิจในการทำธุรกิจดี คำตอบก็คือ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางธุรกิจของคุณ และกลุ่มคนที่คุณต้องการเข้าถึงและวิธีการเข้าถึง บัญชีส่วนตัวเป็นบัญชีเริ่มต้นบนโซเชียลมีเดีย คุณอาจมีบัญชีส่วนตัวของคุณเองอยู่แล้ว เพื่อน ครอบครัว และลูกค้าของคุณก็น่าจะมีเช่นกัน คุณสามารถโพสต์แชร์คอนเทนต์และข้อความในบัญชีธุรกิจหรือบัญชีมืออาชีพได้ เช่นเดียวกับบัญชีส่วนตัว นอกจากนี้ บัญชีธุรกิจยังช่วยให้คุณเข้าถึงตัวชี้วัดและข้อมูลได้อีกด้วย สถิติดังกล่าวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าคอนเทนต์ของคุณมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน คุณสามารถดูว่าผู้คนกำลังมองหาและมีส่วนร่วมกับอะไร และเรียนรู้เกี่ยวกับผู้ติดตามของคุณเพิ่มเติม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเจ้าของธุรกิจ แต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน โดยปกติแล้ว หลักการของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียคือจะแสดงคอนเทนต์ของผู้คนจากบัญชีส่วนตัว มากกว่าคอนเทนต์จากบัญชีธุรกิจ และผู้ติดตามบางคนคิดว่าบัญชีธุรกิจไม่มีความเป็นส่วนตัว และรู้สึกเหมือนถูกยัดเยียดให้ซื้ออยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อยากมีส่วนร่วมหรือไม่อยากติดตาม หากคุณมีบัญชีส่วนตัวอยู่แล้ว และกำลังคิดจะเปลี่ยนไปใช้บัญชีธุรกิจ ให้ลองถามตัวเองก่อน ข้อแรกคือ มีใครติดตามคุณตอนนี้บ้าง และใครที่คุณอยากให้มาติดตามคุณในอนาคต ผู้ติดตามปัจจุบันของคุณอยากรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่แล้ว หากผู้ติดตามส่วนใหญ่เป็นเพื่อนและคนในครอบครัวของคุณ ลองนึกดูด้วยว่าพวกเขาจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นโพสต์เกี่ยวกับธุรกิจ ถ้าคุณคิดว่าพวกเขาไม่สนใจ การเปลี่ยนไปใช้บัญชีธุรกิจเพียงอย่างเดียว อาจให้ผลดีสำหรับคุณมากกว่า เพียงแค่แจ้งให้ผู้ติดตามของคุณทราบ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่แปลกใจ หรือไม่งั้นคุณอาจสร้างบัญชีธุรกิจแยกต่างหากไปเลยก็ได้ จากนั้นค่อยเชิญผู้ติดตามกลุ่มปัจจุบันนั้น ให้มาติดตามบัญชีธุรกิจของคุณ เพราะพวกเขาอาจอยากเห็นเส้นทางการทำธุรกิจของคุณด้วยก็ได้ คำถามต่อไปคือ คุณจะโพสต์อะไร จำไว้ว่าโพสต์ในบัญชีใดก็ตาม ที่คุณใช้เพื่อโปรโมทสินค้าของ Amway หรือธุรกิจของคุณ ต้องสอดคล้องกับมาตรฐานการสื่อสารดิจิทัล รวมถึงโพสต์ส่วนตัวของคุณด้วย หากคุณอยากมีอิสระมากขึ้นในการโพสต์เรื่องส่วนตัว การเปิดบัญชีธุรกิจของคุณอาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า หรือคุณอาจใช้แพลตฟอร์มหนึ่งสำหรับการทำธุรกิจ และอีกแพลตฟอร์มหนึ่งสำหรับเรื่องส่วนตัวก็ได้ อย่าลืมว่า ข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลที่เป็นสาธารณะของคุณ ยังคงเป็นเพียงแค่การค้นหา แม้ว่าคุณจะแยกข้อมูลดังกล่าวออกจากกันก็ตาม ลองตั้งค่าบัญชีส่วนตัวของคุณให้เป็นแบบส่วนตัว และแชร์ข้อมูล เฉพาะกับคนที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีเท่านั้น สุดท้ายถามตัวเองว่าคุณรู้สึกสบายใจไหม นักธุรกิจบางคนชอบที่จะทำกิจกรรมส่วนตัว และกิจกรรมทางธุรกิจไปพร้อมๆกัน ทำให้ชีวิตของพวกเขาง่ายขึ้น เมื่อกิจกรรมทางสังคมทั้งหมดรวมอยู่ในที่เดียวกัน และในบัญชีเดียวกัน ในขณะที่นักธุรกิจบางคน อาจชอบที่จะแยกบัญชีกันมากกว่า เนื่องจากช่วยให้พวกเขาสามารถควบคุมได้ว่าจะให้ใครเห็นข้อมูลของพวกเขาได้มากกว่า และสามารถสื่อสารและโพสต์ได้อย่างอิสระมากขึ้นในบัญชีส่วนตัว เช่น การโพสต์ภาพลูกและครอบครัวแบบส่วนตัว หรือพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน หากคุณกำลังเริ่มต้นบนแพลตฟอร์มใหม่ และยังไม่มีบัญชี คุณสามารถเลือกทางใดทางหนึ่งได้ เพียงแค่ถามตัวเองด้วยคำถามเดียวกัน นั่นก็คือ ใครที่คุณอยากให้มาติดตามคุณ คุณจะโพสต์อะไร และรูปแบบไหนที่ทำให้คุณสะดวกใจที่สุด มีการฝึกอบรมของ Amway เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มโดยเฉพาะที่สามารถช่วยให้คุณตัดสินใจได้ ไม่มีทางเลือกไหนที่ดีที่สุด บัญชีส่วนตัว บัญชีธุรกิจ หรือทั้งสองอย่าง สามารถใช้ได้ผลกับ upline ของคุณ และหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลของ Amway เพื่อช่วยในการตัดสินใจว่าตัวเลือกแบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ